สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่สองนะครับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่านะครับง่วงมากเลยนะครับพี่ๆนะครับออกเพิ่งออกกะมานะครับพี่ออกกะมาผมก็ทำแนวทางทั้งลงลงในกลุ่มนะครับแล้วก็ในช่องทาง YouTube เนาะพี่ๆอย่างที่ผมเคยพูดไว้เนาะบางทีแนวทางแต่ละแนวทางผมอาจจะลงช้าบ้างเร็วบ้างยังไงผมก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆเพราะว่าบางท่านก็อาจจะบอกว่าทำไมลงช้าจังนะครับประมาณนี้ก็อยากชี้แจงว่าผมทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับแล้วก็ทำแนวทางในกลุ่มด้วยนะครับพี่ๆก็อาจจะช้าบ้างก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับบางครั้งลงแทบไม่ทันนะครับลงไม่ทันก็มีนะครับผมเนาะ ก็สำหรับแนวทางของเรานะครับฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม เมื่อวานของเรา สายรูดมานะครับพี่ๆกับสายวิ่งก็มาเนาะแต่ว่าแต่ว่าสายรูด มาในรอบสุดท้ายนะครับ ในรอบปกตินั้นไม่มานะครับพี่ๆเกือบหลุดนะผมก็ลุ้นอยู่นะครับเมื่อวานนี้ลุ้นอยู่นะครับเนาะยังดีที่มาในรอบ วี ไอ พี นะครับ อยากบอกว่าในสูตรเม็ดเดียวเนี่ยผมสังเกตดูนะครับพี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มาในรอบเฉพาะกิจเนี่ย บ่อยมากเลยนะครับ ดูนะครับเนี่ยผมให้วิ่งหกกับรูดหนึ่งเนาะถ้าเกิดใครรูดหนึ่งนะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่เนาะเข้าไปที่หนึ่งห้าตรงๆ แล้วก็เข้าไปที่เจ็ดหนึ่ง นะครับ แต่ว่ามาในสายรูดนะครับสายเจาะไม่มานะครับในรอบนี้มาในสายรูดนะครับ ส่วนในรอบพิเศษนะครับแปด สี่ ห้ากับศูนย์ แปดรอบนี้ไม่มีนะครับ รอบปกตินะครับสาม เจ็ด เก้ากับศูนย์ แปดอันนี้ก็ไม่มีนะครับในรอบปกตินะหลุดเนาะ ส่วนในรอบ วี ไอ พี สอง ศูนย์ หกกับหนึ่ง ศูนย์นะครับในรอบ วี ไอ พี มาทั้งสองตัวเด่นเลยใครวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับผมเข้าไปที่หนึ่ง ศูนย์ตรงๆนะครับ เนาะ ส่วนใครนะครับเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับหรือว่าเอาหก มาประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นก็เข้าไปที่ศูนย์ หกนะครับพี่ๆนี่เลย เนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคในรอบสุดท้ายเมื่อวานนี้ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับพี่ๆเนาะถ้าเกิด ใครชอบในตัวเน้นก็คือ ตามผมได้ในสองรอบนี้นะครับก็คือในสูตรเนี่ยในสูตรเขาจะเน้นในในสองรอบนี้นะครับแต่บางทีก็ในรอบเฉพาะกิจเนี่ยมาบ่อย นะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆ เพราะว่าพี่ๆบางทีพี่ๆบางท่านก็อาจจะถามนะว่าให้แบบนี้ให้ในรอบไหนก็คือว่าหลักๆเลยจะเน้นให้ในรอบนี้หรือว่าพี่ๆชอบตัว ชอบตัวเด่นเนาะอาจจะไปเสี่ยงโชคในรอบอื่นๆก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคท่านใดที่อาจจะเพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านก็เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผม วันนี้สูตรนะครับเม็ดเดียวของเรา เดือนใหม่นะครับผมให้ไปที่ สายวิ่งให้ไปที่เลขเก้านะครับ แต่ว่าสายรูดผมยังชอบหนึ่งอยู่นะครับพี่หนึ่งยังเด่นอยู่นะครับ เน้นรอบปกติวันนี้ตัวรองผมให้รอบพิเศษนะครับเนาะ เมื่อวานนี้ผมให้รอบ วี ไอ พี วันนี้ตัวรองให้รอบพิเศษนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับผม มาดูตัวเน้นของเรานะครับตัวเจาะของเรา ตัวเจาะวันนี้ให้ไปที่หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งสาม นะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับห้าคู่นะครับสลับตัวเน้นตัวเจาะ เลขสามตัวหลักร้อยผมให้ไปที่เลขเก้านะครับ ก็จะเป็นในที่เก้า หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง แปด นะครับ ประมาณนี้นะครับผมเนาะตัวเลขโดนใจพี่ๆสมาชิกหรือเปล่านะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้มาตรงรอบก็แล้วกัน ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้โชคดีครับผม